สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน ขั้นตอนต่อไปนี้เป็นขั้นตอนการสอนล็อกอินการเข้าเรียนนะคะ อันดับแรกนักศึกษาเปิดเบราว์เซอร์ Internet Explorer ขึ้นมานะคะ จะเป็นรูปตัว E สีฟ้าๆนะคะ ให้นักศึกษาจำเป็นต้องใช้เบราว์เซอร์นี้เท่านั้นนะคะ ในการล็อกอินเข้าเรียน จากนั้นนักศึกษาเข้าเว็บไซต์นะคะ Western เมื่อเข้ามาแล้วให้เลือก เข้าสู่ห้องบรรยายนะคะ จะเป็นการล็อกอินเข้าเรียน ส่วนระบบสารสนเทศนิสิตเนี่ยจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของนักศึกษา ตรงนี้นักศึกษาสามารถไปแก้ไขเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวเราเลือกเข้าสู่ห้องบรรยายนะคะ เมื่อนักศึกษาคลิกมาแล้วจะโชว์หน้าจอการล็อกอิน หน้าแรกเนี่ยจะเป็นข่าวกิจกรรมข่าวสารต่างๆของมหาลัยนะคะ ให้นักศึกษาใส่รหัสนักศึกษา 10 หลักค่ะ ส่วนรหัสผ่านของนิสิตจะเป็น เลขบัตรประชาชน 13 หลักนะคะ จากนั้นกดล็อกอินเข้าเรียนค่ะ จะเจอหน้าจอแรกนะคะ เป็นรหัสเราชื่อเราแล้วก็หลักสูตรที่เราเรียนนะคะ ตารางบรรยายเสริมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการบรรยายในแต่ละวิชาที่เราได้ทำการลงทะเบียนเรียนไว้ก็จะโชว์ตรงด้านล่างนะคะ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีเนาะ จากนั้นให้นักศึกษาดู ตรงเมนูคำว่า e-learning นะคะ จะโชว์วิชาที่ทำการลงทะเบียนเรียนให้ในแต่ละเทอมนะคะ นักศึกษาเลือกวิชาที่ต้องการเข้าเรียนได้เลยค่ะ เมื่อนักศึกษาเลือกวิชามาแล้วนะคะ ก็จะโชว์ ส่วนต่างๆของในแต่ละวิชาการเรียนนะคะ ในแต่ละวิชาเนี่ยจะมีประมาณ 15 หน่วยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นคำอธิบายรายวิชานะคะ ส่วนต่อมาถัดมาขวามือจะเป็นชื่ออาจารย์ผู้สอน อีเมลสำหรับติดต่ออาจารย์ผู้สอนนะคะ แล้วก็จะเป็นเว็บบอร์ด สอบถามอาจารย์ผู้สอน หรือว่าจะแชทกับอาจารย์ผู้สอนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอาจารย์ผู้สอนท่านนั้นออนไลน์อยู่นะคะ เราสามารถแชทคุยได้เลย ต่อไปจะเป็น หลักเกณฑ์การประเมินผลนะคะ ในแต่ละวิชาเนี่ยจะมีหลักเกณฑ์การประเมินผลไม่เหมือนกัน แล้วแต่อาจารย์ผู้สอนท่านกำหนด ถัดลงมาก็จะเป็น ตำรานะคะ วิชาการเข้าเรียนต่างๆ ตรงนี้ ให้เราดาวน์โหลดมาอ่านได้เลยนะคะ จะเป็นประกอบกับวิดีโอในแต่ละหน่วยการเรียนต่างๆนะคะ ถัดลงมา จะเป็นงานมอบหมายนะคะ ที่อาจารย์ผู้สอนมอบหมายให้นักศึกษาสามารถดาวน์โหลด แล้วก็ทำส่งอาจารย์ผู้สอนได้เลยค่ะ ถัดลงมาจะเป็นตารางบรรยายเสริมนะคะ นักศึกษาสามารถเข้าฟังอาจารย์บรรยายเสริมได้ในวันเวลาที่กำหนดให้นะคะ ถัดลงมาอีกจะเป็นการนับเวลาการเข้าเรียนนะคะ เมื่อนักศึกษาเข้าเรียนในหน่วยการเรียนต่างๆ ระบบก็จะทำการนับเวลานะคะ ถ้าเกิดว่าครบ 100% คือนักศึกษามีสิทธิ์สอบนะคะ ถัดลงมาจะเป็นผลการทำทดสอบนะคะ Pre-test และ Post-test นะคะ ทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน เดี๋ยวเราลองมาดูการเข้าเรียนนะคะ ให้นักศึกษาเลือกหน่วยการเรียนที่นักศึกษาต้องการเรียน อันดับแรกให้นักศึกษาทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ อันนี้ทำแล้ว หลังจากนั้น เมื่อทำแบบทดสอบเสร็จแล้วนะให้นักศึกษาเลือกคำว่า e-class นะคะ กดเข้าเรียน จะโชว์หน้าจอการเข้าเรียนนะคะ ด้านซ้ายมือสุดจะเป็นหัวข้อการเรียนนะคะ ให้นักศึกษาต้องเลือกหัวข้อการเรียนก่อนนะคะ เมื่อเลือกหัวข้อการเรียนแล้วก็
มาดูความหมายของภาษีอากรก่อนนะครับ
โชว์วิชาการเข้าเรียน
นักเศรษฐศาสตร์และก็นักภาษี
ครับมาดูวัตถุประสงค์ในการ
ครับมาดูวัตถุประสงค์ในการจัดเก็บภาษีอากรนะครับ
เรียนให้ครบทุกหัวข้อนะคะ
การจัดเก็บภาษีอากร
การนับเวลาการเข้าเรียนจะอยู่ด้านขวามือนะคะ
มีวัตถุประสงค์หลายประการนะครับนักศึกษาวัตถุประสงค์หลัก คือการหารายได้มาใช้จ่ายในกิจการของรัฐ
จุดประสงค์วัตถุประสงค์สิ่งที่คาดหวังนะคะ
และการดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายทางเศรษฐกิจต่างๆเท่านั้น
เมื่อนักศึกษาฟังบรรยายครบแล้วนะคะ
ส่วนวัตถุประสงค์อื่นๆครับก็จะเป็นวัตถุประสงค์ส่วนรอง
การออกจากห้องเรียนให้ออกจาก
ครับ
ปุ่มด้านล่างนี้เท่านั้นนะคะห้ามนักศึกษากด
ซึ่ง ทั้งหมดก็จะมีดังต่อไปนี้
X ออกจากตรงนี้นะคะ
ครับซึ่งอันดับแรก
ซึ่งระบบจะไม่นับเวลาให้นะคะนักศึกษาต้องกดออกจากด้านล่างนี้เท่านั้นนะคะ
ก็เพื่อหารายได้มาใช้จ่ายในกิจการของรัฐ นี้เป็นกิจการ เป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญ
เมื่อเราเรียนครบแล้วเราก็มาทำ post test นะคะ จะเป็นความทดสอบหลังเรียน ตรงนี้จะเป็นการนับคะแนนด้วยนะคะ วิธีการเข้าเรียนก็มีดังนี้นะคะ หลักๆเลยคือนักศึกษาเข้าเรียนให้ครบ แล้วก็ทำเทส แล้วก็ทำงานส่งนะคะ สวัสดีค่ะ